ให้แม่เตะ ซื้อครับซื้อ 5 โมงก็ซื้อ ไม่หยัง
เอาเงินมาให้อย่างเดียว
ซื้ออย่างเดียวครับ ซื้ออย่างเดียว
เถ้าแก่ใจดี
ซื้อตลอด
ซื้อตลอด
ขอให้ลูกค้าเอาเงินมาให้ เอาตลอด 5 โมงก็ซื้ออยู่ครับ 5 โมงก็ซื้ออยู่ ขายทั้งซื้อทั้งขายครับ ทั้งซื้อทั้งขาย ทั้งซื้อทั้งขาย ขาย ขายครับ ซื้อครับ ขาย ทั้งซื้อทั้งขาย ทั้งซื้อทั้งขาย ครับ ขายครับ ขาย ทั้งซื้อทั้งขายครับ ทั้งซื้อทั้งขาย ขายครับ ขาย ขายครับ ขาย ทั้งซื้อทั้งขาย ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับ 5 โมงก็ขายได้ 6 โมงก็ขายได้ 1 ทุ่มก็ขายได้ อยากได้ของดีราคาถูกมาเลยครับ หลังโลตัสปิ่นเกล้าครับ หลังโลตัสปิ่นเกล้า อยากได้ของดีราคาถูกครับผม มาเลยครับ ขายครับ ขาย ของดีราคาถูกครับ เหมาเป็นกองก็เหมาครับ เศษเหล็ก ทั้งดีทั้งไม่ดี เหมาเป็นกองครับ เหมาเป็นกอง อยากได้มาซื้อเลยครับ เลือกเลยครับ ชอบสิ่งไหน เอาสิ่งไหน เอาเลยครับ ชิ้นไหนดีเอาเลย ทั้งตู้ทั้งเตียงมีครบทุกอย่างครับ อยากได้มาดูเลยครับ หลังโลตัสปิ่นเกล้าครับผม 0896152626 นะครับ